ที่สุดการรอคอยก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับผมอย่างเช่น Red Dead Redemption ที่เรารอคอยนะ ก็ลงเวอร์ชันมือถือกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมพบครันใน ดี แอล ซี เลยนะ ทั้งตัวธรรมดา ทั้ง hardcore แล้วก็ตัวโหมดซอมบี้นะครับผม เออขนมาเล่นแบบ สาม สูตรเลยนะครับผมในเวอร์ชันมือถือนะ โคตรดีบอกได้เลย แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครมี Netflix นะ แล้วมี ไอ ดี นะครับผมก็สามารถโหลดเล่นได้ฟรีเลยนะ แต่ถ้าสมมติว่าใครไม่มีเนี่ยก็ต้องทำใจหรือว่าจะโหลดในช่องทางธรรมชาติก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันมีแบบ ตัวปลดล็อกแบบเวอร์ชันเต็มก็มีแล้วนะ ขนาดตัวเกมก็ไม่เยอะนะครับผม ก็ก็สิบกิก ประมาณสิบกิกนะครับผม ก็ก็มือถือก็ อืม แรมแปดขั้นต่ำนะครับผม แรมแปดขั้นต่ำ แรมแปดนี่ก็ยังมีหน่วงๆอยู่นะ เออ ยังมีหน่วงๆอยู่นะครับผม ส่วน frame rate เนี่ย เหมือน frame rate เขาล็อกไว้นะครับผม เหมือนเขาล็อกไว้ประมาณ สามสิบสี่สิบ ประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นนะ เพราะว่าตัวตั้งค่าในตัวเกมเนี่ยเขาไม่มี เขาไม่มีการ ปรับเปลี่ยนหรืออะไรเลยนะครับผม การตั้งค่ามีแค่ปรับแสงสว่างเท่านั้นเองนะ ไม่มีการปรับกราฟิก ไม่มีการปรับ frame rate ไม่มีอะไรเลยนะครับผม คือเหมือนเขาดึงมาแบบทั้งดุ้นเลยอะ ตึ้งยิงเลยนะครับผม <laughs> มันเขี้ยว มันเขี้ยว ตัวเกม Red Dead Redemption เนี่ย มันเล่นคล้ายๆกับ จี ที เอ แต่ว่ามันจะไม่คล้ายอะไรขนาดนั้นนะครับผม อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราเนี่ย เราโจมตีคนทั่วไปหรือว่าโจมตีชาวบ้านเนี่ย มันจะมีการติดค่าหัวด้วยนะครับผม หรือว่าค่าทำความดีเท่านั้นเองนะ เออ ถ้าสมมติว่าเราแบบว่าทำชั่วยิงคนเลื่อยเปื่อยอะไรประมาณเนี้ย ค่าความดีของเราเนี่ยมันจะติดลบนะครับผม มันจะติดลบ ติดลบแล้วมันดี ดีหรือไม่ดียังไงนะครับผม ถ้าสมมติว่าเราติดลบมากๆเนี่ย ในการซื้อของตามร้านค้าเนี่ย เงินในการซื้อเนี่ยมันจะเสียเยอะ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ตำรวจมาว่ะ ตำรวจมาว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เรียบร้อยติดค่าหัว สี่สิบ สี่สิบเหรียญครับผม เห็นไหม มันจะขึ้น wanted เลยนะครับผม มันจะขึ้น wanted ในแผนที่และแผนที่จะเป็นสีแดง เราต้องหนีนะ เรา <laughs> ต้องหนี เราต้องหนีนะทุกคน หนีให้มันพ้นจากจุดสีแดงบนแผนที่ จนกว่า wanted มันจะหายไป โอเค นี่คือการแบบ นี่คือการแบบทดสอบให้ดูนะ ถ้าทุกคนแบบทำตัวเร็วๆแบบในคลิปอย่างเงี้ย มันจะขึ้น wanted เราจะติดค่าหัว และค่าความดีก็จะลดลงด้วยนะครับผม โอเค เรียบร้อย อ่ะ wanted หายไปแล้ว ตอนนี้เรามีค่าหัว สี่สิบ นะครับผม สี่สิบ ถ้าสมมติว่าใครมาฆ่าเราก็ ก็ ก็ไม่เป็นไรก็ตาย แต่ถ้าสมมุติว่า สี่สิบ เนี่ย เอาไว้สำหรับ จ่ายค่าหัวนะครับผม เออ จ่ายค่าหัวตัวเองอ่ะ อืม เพื่อปลดล็อก เวลาเราเข้าเมืองอะไรแบบจะได้แบบ เป็นคนขาวสะอาดอะไรประมาณนั้นนะครับผม ดีดี คือ Red Dead เนี่ยคือพี่ชอบด้วยแหละยิ่งภาคสองนี่ยิ่งชอบเลยนะครับผมก็อย่างที่บอกนะตัว Red Dead ภาคแรกเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเรื่องหลังหลังจากภาคสองนะหลังจากภาคสองนะครับผมอันนี้นี้บอกก่อนสำหรับคนที่ไม่เคยรู้เรื่องกับเกี่ยวกับ Red Dead นะครับผม Red Dead เนี่ยภาคหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องก่อนจากภาคสองภาคสองเนี่ยจะเป็นแบบต้นกำเนิดแก๊งเออประมาณนั้นไอหมูหมูป่า หมูป่าหมูป่า แต่ก่อนแล้วก่อน ตัวเกมก็เป็นเกม Open World แบบอิสระเลยนะครับผมจะไปไหนก็ได้จะทำอะไรก็ได้เป็นยุคคาวบอยตะวันตกเลยนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ กดค้าง กดค้างเก็บปืนกดแตะทีนึง กดแตะทีนึง อ่าเติมกระสุนโอเค กดสองครั้งเป็นเมนูเมนูเลือกอาวุธใช่ไหม เดี๋ยวลองขับเลร่อน อ่าตัวแผนที่เนี่ยตอนนี้พี่บอกก่อนมันจะมีอยู่สองเกาะ มีสองเกาะเล็กๆนะครับผมสองเกาะเล็กๆเนี่ย อันบนกับล่างนะครับผมส่วนในอันบนตรงนู้นน่ะที่เป็นลูกศรเนี่ยเดี๋ยวพี่ทำเครื่องหมายไว้ให้นะตรงข้างบนตรงนู้นเนี่ยถ้าเทียบกันจะเป็นแมปของภาคสองนะครับผมคือเราจะไปไม่ได้ตัวนี้เป็นเนื้อเรื่องของภาคแรก ไอ้แมปแมปข้างบนตรงนู้นน่ะจะเป็นเนื้อเรื่องของภาคสอง เป็นที่ใหญ่มาก ไม่รู้จะบอกทำไมเพราะทางที่ภาคแรกก็ไปไม่ได้แล้วผม <laughs> รีบบอกไว้ก่อนเผื่อใครที่ไม่รู้เนาะเออ นี่เดี๋ยวพี่จะให้ดูขนาดตัวเกมนะ ขนาดตัวเกมก็อ่าสิบกิกเนี่ยสิบกิกนะครับผมสิบกิกกว่าๆเลยแหละแล้วตัวเกมก็ อ่าไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะแค่ login แล้วก็ดาวน์โหลดตัวเกมมาในตัวเครื่อง อย่างคนที่ไม่เคยเล่นภาคภาคแรกมาก่อนนะครับผมมันคล้ายๆกับภาคสองนั่นแหละคือมีเก็บสมุนไพรล่าสัตว์อะไรประมาณนั้นแต่ว่าลูกเล่นจะไม่เยอะกับภาคสองอืมจะไม่ค่อยเยอะ โอเคมา แวะเก็บสมุนไพรแป๊บหนึ่ง เนี่ยเห็นไหม ยังมีหน่วงๆบ้างเห็นปะอันนี้บอกก่อนบอกก่อนมือถือมือถือของของพี่น่ะไม่แรงนะครับผมไม่แรง แต่เล่นได้ไหมเล่นได้เล่นได้นะครับผมแต่มือถือไม่แรงนะ แต่สมมติว่ามือถือของใครเนี่ยแรมต่ำกว่าแปดเนี่ยก็ต้องพิจารณาแหละมันอาจจะเล่นไม่ได้ต้องทำใจนะครับผมเจอคนปะ งัดปะ เดี๋ยวพี่จะลองงัดให้ดูนะในคลิปนี้เพราะว่า ในในคลิปนี้พี่จะไม่ save นะครับผม <laughs> เพราะพี่ไม่อยากเป็นแบบจุดด่างพร้อยในไอ้นี่นะ ปุ้มโอเคเห็นไหมข้างล่างมันมีตัวเลขลบเห็นไหมจะมีตัวเลขลบ นั่นแหละจะเป็นค่าความดีของเรานะครับผมถ้าสมมติว่าค่าความดีของเราต่ำอ่ะยิ่งต่ำนะครับผมเวลาเราเข้าไปซื้อของเนี่ยราคาของมันจะแพงนะแต่ถ้าสมมติว่าค่าความดีของเราเยอะเนี่ย ของร้านค้าเนี่ยเวลาเราเข้าไปซื้อเนี่ยเอ่อราคามันจะถูกลงเอออธิบายให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับผมเราสามารถค้นตัวของศพได้นะครับผมว่ามีเงินมีอาวุธมีอะไรไหมอะไรนะ เป็นข้อดี ปึ๊บ ส่วน นี่ไงตำรวจ ไอ้พวกตำรวจพวกนายอำเภออะไรพวกนั้นน่ะ บอกก่อนมันจะไม่เหมือน จี ที เอ นะที่แบบว่ายิงปุ๊บเวลาทำอะไรแบบ เรื่องเลวร้ายอะไรเนี่ยมันจะมีดาวขึ้นเนี่ยมันจะไม่มีดาวนะทุกคนเราต้องสังเกตแผนที่ให้ดีๆนะ มันจะมีแบบจุดแดงๆมาหาเราอ่ะนั่นแหละ คือพวกตำรวจมันจะมาไล่ล่าเรา ไอ้ที่มันวิ่งอยู่นะมันไม่ใช่ตำรวจนะมันเป็นพวก คนธรรมดานะผมมันมัน มันตื่นมันตื่นเสียงปืนนะมันเห็นเรายิงไง โอเคไปไปต่อไปต่อไปต่อ เดี๋ยวในคลิปหน้านะผมถ้าสมมติ อ่า มาทำคลิปอีกนะก็เดี๋ยวพี่จะลองเล่นโหมดซอมบี้ให้ดูนะครับผมโหมดซอมบี้นี่ก็สนุกนะเออมันแบบแหวกแนวอ่ะเป็นแบบซอมบี้ในยุคคาวบอยอ่ะโคตรเท่ ถ้าใครลองเล่นเนี่ยโคตรมันคือมันคุ้มนะทุกคนมีทั้งแบบ สาม สามโหมดให้เราเล่นน่ะเออในสิบกิกอ่ะ เออมีทั้งแบบโหมดเนื้อเรื่องธรรมดาเนี่ยอย่างที่เราเล่นในคลิปนี้แล้วก็แบบเป็นโหมดซอมบี้อ่ะ Open World เป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลยนะทุกคนแบบเป็นเรื่องแบบเรื่องใหญ่ๆไปเลยอ่ะ ก็อย่างที่บอกมันเป็น ดี แอล ซี เขาแถมมาให้นะทุกคนเออก็ลองไปโหลดเล่นกันดูตอนนี้พี่บอกพี่มาทำคลิปบอกให้นะว่าตัวเกม Red Dead Redemption เนี่ยเขาลงในเวอร์ชัน iOS Android แล้วนะครับผมเวอร์ชันมือถือแบบครบรูปแบบเลยนะโอเคในคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมาลองเล่นโหมดซอมบี้ให้ดูนะโอเคถ้าสมมติใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมไปแล้ว